เรามีมะกอกนะคะมะกอกมะนาวนะคะมะนาวมะกอกนะคะ เราไปล้างก่อนนะคะ เราก็จะมาใส่กระเทียมนะคะ และพริกลงไปนะคะอุ้ย
ส่งมาสิเดี๋ยวฉันตัด
แล้วเราก็จะใส่
เอาค่ะ
เส้นมะละกอลงไปนิดนึงนะคะ
เสียงอะไร
ตำส้มตำกันเลยค่ะนะคะ
เข้าไปดูก่อนนะ
วันนี้ตำส้มตำกันนะคะ
มีอะไร หน้าต่างไม่ได้ปิดนะอ๋อ
เราก็จะใส่วันนี้เรามีมะกอกด้วยนะคะ
นี่ ฉันจะหาชุดอะไรให้เธอใส่รองเท้านะ
เราจะใส่มะกอกลงไปด้วยนะคะ
ลองใส่ดูก่อนว่ามันพอดีตัวเธอไหม
อุ้ย ทำไมมันแข็งจัง หัวมะกอกนะคะมันแข็งนะจริงๆมันสุกแล้วเนาะ
แน่ใจ
โอเค น่าจะบีบลงไปเลยนะคะเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็ใส่มะนาวนะคะ
ดูนี่
เยอะไปเปล่ามะนาว โอ้ยมือเป็นแผล เดี๋ยวนะคะกลัวมะนาวเยอะไป พี่ปูก็จะใส่ชูรสนะคะเยอะหน่อยนะคะ
พอดีเป๊ะได้เลย
ส่วนปลาร้าก็
ตัดสินใจแล้วตกลงเอาคู่นี้
แม่เหรียญเหมือนเดิมนะคะ
ทำให้กลัวสิ
โอ้ ก็จะใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะคะ ส่วนน้ำตาลพี่ปูจะใส่นิดเดียวนะคะ
เธอลากแมลงสาบออกมา
ปลาร้านะคะ
รักษาความสะอาดในที่ทำงานมันง่ายไปงั้นเหรอ
ปลาร้าก็แม่เหรียญนะคะดูยี่ห้อไม่ได้นะคะ โอเคจ้ะ นะคะอาจจะเค็มไปก็ได้นะคะ ว่าจะใส่น้ำปลาจะได้ใส่หรือเปล่าไม่รู้ นี่นะคะของเราก็จะมีมะกอกด้วยนะคะวันนี้นะคะ
เมื่อกี้มีแมลงสาบ
ใส่น้ำปลานิดนึงก็แล้วกันนะคะ
ที่เลยพวกเขามารักษาความสะอาดมากกว่านี้
โอเคค่ะเพราะว่ามะละกอเราไม่ได้เยอะนะคะ
สงสัยหรือยัง
มะเขือเทศไม่มีนะคะไม่ได้ซื้อ
ยัง แต่ว่าต้องจับให้ได้ แล้วไม่ต้องปล่อยพวกมันไป
นี่นะคะแล้วก็มาชิมนิดนึงนะคะ
นี่ เราไม่ใช่การรักษาความสะอาดที่ทำงานกันเถอะต้องถาม
ได้แล้วล่ะนะคะ แล้วก็ใส่เส้นมะละกอลงไปเลยนะคะ
เพราะเร็วๆนี้เราจะตกงานอ๋อจริงด้วยจะวันเกิดคุณแล้วนี่
ใส่เส้นมะละกอลงไปเลยค่ะนะคะ
ก็เหมือนพวกนั้น เมื่อนี้เราจะมีลูกค้าเยอะ แล้วเราก็
เราก็มาตำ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 นะคะ
เจอแต่ว่านะ เรามีเพลงด้วยหวังว่าทุกคนจะได้ถ่ายรูป
วันนี้เรามีมะกอกด้วยนะคะทุกคน
ก็แหม
พี่ปูก็มีขนมจีนด้วยนะคะ
นั่นคือเรื่อง ที่ฉันเป็นบอล ฉันหวังว่าทุกคน
เดี๋ยวพี่ปูจะชิมอีกรอบนะคะ
ใส่รองเท้าสีแดงรูปแบบเดียวกันขอบคุณแล้วนะ
กินกับหมูย่างนะคะส้มตำนะคะ ซื้อข้าวเหนียวมา2ห่อนะคะ
สวัสดีครับคุณ
เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะทำเหมือนเดิมนะคะย่างหมูให้ลูกแล้วก็ตำส้มตำให้เขานะคะ น่ากินไหมคะ
คุณโปครับดูเหมือนวันนี้ผมจะรู้จักเหยื่อ
ขาดปลาร้านิดนึงนะคะ เติมปลาร้าแล้วเราก็โขลกต่อเลยนะคะ
พี่เฉิน รองเท้า
ผมก็จะชิมอีกนะคะทุกคน โอ้ รอบนี้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เก็บสากเบือเลยนะคะ เก็บสากเบือนะคะส้มตำก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาจานมาใส่ก่อนนะคะ ก็มาตักใส่จานเลยนะคะ ฉ่ำๆเลยนะจ๊ะ ฉ่ำๆเลยจ้ะ ฉ่ำๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะพี่ปูเสียดายน้ำนะคะ พี่ปูจะต้องเทน้ำลงไปอีกนะคะ ส้มตำเราก็หน้าตาแบบนี้นะคะ น่าทานไหมคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เนื้อช่ำๆ ส้มตำช่ำๆมาแล้วจ้านะคะ แล้วก็มากินกันเลยนะคะ พร้อมกับข้าวเหนียวด้วยนะคะ มีข้าวเหนียว2ห่อนะคะ มาทานกันเลยจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ